พลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 เป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เขตสุขาภิบาล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 และถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2567
โดยมีจิตอาสา 904 กำลังพลจิตอาสาพระราชทานจากมทบ 37 เทศบาลนครเชียงรายและอีกหลายหน่วยงาน รวมถึงชุมชนรอบค่ายจำนวนกว่า 200 คน ได้ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เขตสุขาภิบาล ดูแลต้นไม้ทรงปลูก และทำความสะอาดพื้นที่วัดและบริเวณโดยรอบเพื่อเฉลิมพระเกียรติร่วมกันค่ะ